สวัสดีค่ะ ดาวณัฐพัฒน์สอนค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Rama Variety รายการที่เปิดมิติใหม่ รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่อยู่ใกล้ตัวคุณค่ะ วันนี้นะคะเราเชื่อค่ะว่าหลาย ๆ คนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยคงต้องพบเจอกับปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างรถติดหนักมาก แล้วก็ต้องเจอปัญหาที่ตามมาเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะ กับอาจารย์ดรนิภาพรบุตรสิงห์อาจารย์พยาบาลโรงพยาบาลรามาธิบดีกันนะคะ ส่วนในช่วงของน้องแอมวันนี้ค่ะ จะพาไปดูอุปกรณ์ในการตรวจเช็ค ว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ดรนิภาพรรอเราอยู่ไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์ดรนิภาพรบุตรสิงห์ค่ะ อาจารย์พยาบาลโรงพยาบาลรามาธิบดีกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์นกนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ดาวเชื่อว่าคนกรุงเทพเป็นกันเยอะมากหนึ่งในนั้นก็คือดาวเราเคยเป็นตั้งแต่เด็ก ๆแล้วมันทรมานมากๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงรถติดหลายๆ คนอาจจะต้องมีการอั้นปัสสาวะหรืออะไรใด ๆนะคะ อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้นะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอทราบตั้งแต่เริ่มเลยว่าสาเหตุจริง ๆ ของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบคืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ คือจริงๆแล้วสาเหตุของโรคกระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะ ก็
อืม
หลักๆเลยเนี่ยที่เราเจอบ่อยก็คือการกลั้นปัสสาวะนะคะการกลั้นปัสสาวะไว้ดื่มน้ำน้อย
อืมอืม
แล้วก็ทำความสะอาดไม่ถูกวิธีค่ะ
อืม อ่า
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นที่มันทำให้คนเนี่ยไม่สามารถที่จะขับปัสสาวะเองได้ อาจจะเป็นโรคต่อมลูกหมากโตมีนิ่วมีอะไรพวกนี้ค่ะ ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะขับปัสสาวะออกไปเองได้ค่ะ
อ๋อ อืมแล้วอาการเริ่มต้นล่ะคะที่เราควรสังเกตแล้วว่าเอ๊ะใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อาการเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของปัสสาวะที่ค่อนข้างลำบาก ปัสสาวะแสบขัดเวลาที่ปัสสาวะออกมาเนี่ยหมายถึงว่าตัวเราก็จะรู้เองว่าเอ้ยมันรู้สึกแสบขัดแบบไม่สุขสบาย เวลาถ่ายปัสสาวะเรารู้สึกเหมือนปัสสาวะไม่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า อ่า
จะมี สังเกตลักษณะของปัสสาวะเนี่ยมันอาจจะมีกลิ่น เหม็นกลิ่นรุนแรงมากขึ้นนะคะปัสสาวะก็จะเริ่มมีสีขุ่นหมายถึงว่าถ้าเรามองดูนะคะปัสสาวะจะมีสีขุ่นแล้วก็อาการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยของกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็คือจะปวดเกร็งปวดเจ็บบริเวณท้องน้อยตรง
อ๋อ เออ อืม
ท้องส่วนล่างตรงใต้สะดือใช่ก็คือมันจะค่อนข้างทรมานหรือแม้กระทั่งเวลาที่ไปถ่ายปัสสาวะเองอะไรเงี้ยก็จะแบบรู้สึกแบบทรมานเหมือนถ่ายปัสสาวะไม่สุดสักทีอะไรเงี้ยค่ะเวลาปวดมันก็ปวดเกร็งมากต้องทานยาแก้ปวดอะไรพวกเนี้ย
ใต้สะดือ อืม ปวด อืมอืมอืม อืมมันก็จะเริ่มแบบจากจี๊ดๆก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะปวดตลอดเวลาเหมือนแบบเหมือนปวดปัสสาวะตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ทรมาน <laughs> คืออันเนี้ยคือมันทรมานตรงที่มันแบบปวดเกร็งท้องน้อยอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อื ม อืมอืมอืมถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วความเสี่ยงล่ะคะเกิดขึ้นกับวัยไหนเพศไหนได้บ้าง
อ่า
มีความเสี่ยงต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะความเสี่ยงเนี่ยถ้าเกิดเป็นเพศค่ะผู้หญิงเนี่ยจะเสี่ยงมากกว่าผู้ชายเพราะว่า
อืม อืม
ลักษณะทางกายภาพเนาะกระเพาะ
อืม
ตัวท่อปัสสาวะของผู้หญิงจะสั้นกว่าผู้ชายเลยพวกเนี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็เชื้อโรคต่างๆพวกเชื้อแบคทีเรียเนี่ยที่มันเป็นสาเหตุของการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยค่ะมันจะเป็นเชื้ออยู่บริเวณแถวๆนั้นแหละ
อ่า
แถวๆช่องคลอดแถวๆทวารหนักหรืออะไรเงี้ยที่เป็น ปกติเนี่ยมันไม่ควรจะขึ้นไปใน
มันไม่ควรจะไปย่างกรายบริเวณนั้น
กระเพาะปัสสาวะใช่
อ่า
พอท่อทางเดินปัสสาวะเราค่อนข้างสั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เชื้อเนี่ยมันจะขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่าระยะเวลาในการวิ่งของเขาสั้นกว่า
อืม ใช่
อ่า
ส่วนเรื่องของอายุก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงหน่อยเนี่ยผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยจะมีโอกาสเป็นค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่แต่งงานใหม่ๆหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
เขาจะมีคำที่เรียกว่า honeymoon cystitis cystitis คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบในช่วงฮันนีมูนเนี่ยอาจจะมีเพศสัมพันธ์ค่อนข้างถี่พอมันมีเพศสัมพันธ์ค่อนข้างถี่แล้วก็ไม่ได้ปัสสาวะทิ้งไม่ได้ทำความสะอาดอย่างถูกวิธีแล้วก็เวลาที่
อ่า โอ้
มันมีเพศสัมพันธ์เนี้ยค่ะโอกาสที่เชื้อโรคบริเวณปากท่อทางเดินปัสสาวะเนี่ยมันจะถูกผลักขึ้นไปในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเหล่านี้เกิดขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วนอกจากนั้นก็คือกลุ่มที่อายุสูงขึ้น
เออ
กล้ามเนื้อเกี่ยวกับการปัสสาวะก็หย่อนนะคะ
อื
การขับถ่ายก็ไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆเอสโตรเจนอะไรพวกนี้มันลดลงค่ะ
ม อืมอืมอืม อ
โอืกาสที่จะเกิดการติดเชื้อโรคมันเจริญเติบโตได้ก็จะค่อนข้างมีเยอะเหมือนกัน
ม ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วผู้ชายล่ะคะเขามีความเสี่ยงน้อยกว่าเราก็จริงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เป็นถูกไหม
ใช่ค่ะผู้ชายก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเกิดว่ากลั้นปัสสาวะดื่มน้ำน้อยแล้วพวกนี้แล้วก็ผู้ชายเนี่ยยิ่งถ้าอายุสูงขึ้นนะคะเขาจะมีโรคที่อาจจะเป็นพวกต่อมลูกหมากโตหรืออะไรเงี้ยมีภาวะนิ่วต่อมลูกหมากโตที่มันจะไปกดเบียดท่อทางเดินปัสสาวะทำให้ไม่สามารถที่จะขับปัสสาวะได้มันก็มีปัสสาวะเนี่ยก็จะคั่งค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะโอกาสที่จะเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็มีแล้วยิ่งถ้าเป็นผู้ชายวัยทำงานเนี่ยอาจจะดื่มน้ำน้อยออกกำลังกายเยอะแล้วเหงื่อมันออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่า อืม ค่ะ เออ เออ
มันก็จะทำให้ขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกๆเพศทุกๆวัยมันก็จะมีปัจจัยที่แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
แต่ว่ามันจะมีปัจจัยที่มันคอมมอนคล้ายๆกันคือกินน้ำน้อยนี่แหละแล้วก็กั้นปัสสาวะบ่อยทำความสะอาดไม่ถูกวิธีค่ะ
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นการรักษาเบื้องต้นค่ะมันควรจะต้องรักษายังไงบ้างคะอาจารย์
ถ้าเบื้องต้นเนาะเราสังเกตอาการแล้วรู้สึกเหมือนแบบแกเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเปล่าถ้าในช่วงแรกๆค่ะโดยปกติเนี่ยประมาณ
อืม
2-3 วันแรกอ่ะคือถ้าดูแล้ว พอเริ่มมีอาการเนี่ยก็อาจจะต้องทานน้ำเยอะๆแล้วก็ไม่กลั้นปัสสาวะปกติมันก็อาจจะหายเองได้แต่ถ้าเกิดว่า
อืม
2-3 วันแล้วมันยังไม่ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องพบคุณหมอหรือว่าไปซื้อยาที่ร้านขายยาที่มีเภสัชกรนะคะคือมันอาจจะต้องรับประทานพวกยาปฏิชีวนะ
อ๋อ
มาใช้ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าจะต้องถูกสั่งด้วยคุณหมอแล้วก็เภสัชกรที่มีความรู้ไม่แนะนำให้ซื้อยาเองเพราะว่ามีโอกาสที่จะ
ค่ะ อืม
ได้ยาที่ไม่ถูกต้องกับเชื้อโรคอะไรเงี้ยอาจจะดื้อยาได้ค่ะ
อ่า อืมถ้าอย่างนั้นวิธีการป้องกันเบื้องต้นล่ะคะที่จะไม่ให้เกิดภาวะการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบพอมีคำแนะนำไหมคะ
เบื้องต้นเลยง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเพศไหนก็คือ
อืม อืม
ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะไปช่วยให้น้ำปัสสาวะเนี่ยมันจะขับออก
อ่า
ค่ะขับเชื้อโรคละลายเชื้อโรคอะไรพวกนี้ขับออกแต่ดื่มน้ำเยอะๆก็จริงแต่ถ้าเกิดว่า
อืม อันอีก
กั้น <laughs> ปัสสาวะไม่ยอมไปปัสสาวะทิ้ง
อืม
เชื้อโรคมันก็อยู่ในนั้นแหละค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการ
ค่ะ
รักษาความสะอาดเวลาเช็ดล้างทำความสะอาดอะไรเงี้ยต้อง
อืม
เช็ดให้ถูกวิธีก็คือเช็ดจากข้างหน้าไปด้านหลังเพราะว่าถ้าเราก็ไม่เช็ดกลับไปกลับมาเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะเอาเชื้อโรคที่อยู่บริเวณทวารหนักบริเวณอวัยวะเพศหรืออะไรเงี้ยอวัยวะสืบพันธุ์อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ่า อืม
เข้ามาได้แล้วพอมันมีกิจกรรมมีการกระแทกกระทั้น
อ่า
มีการกลั้นหรืออะไรพวกนี้ที่เราแบบไม่ค่อยได้ไปปัสสาวะทิ้งอะเชื้อโรคมันมีโอกาสที่จะ
อืมอืมอืม
ขึ้นไปข้างในได้ขึ้นไปข้างบนกระเพาะปัสสาวะได้โดยเฉพาะผู้หญิงที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าทางท่อทางเดินปัสสาวะเนี่ยมันสั้นกว่า
อืม อืมอ่ะอันนี้เป็นวิธีการป้องกันประมาณหนึ่งนะคะรวมถึงวิธีการรักษานะคะแต่ว่าในช่วงของน้องแอมค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะพาไปดูกันค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างและต้องตรวจรักษายังไงบ้างตามน้องแอมไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอมอยู่ที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมชายหญิงโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ แล้วก็เรื่องที่แอมจะมาพูดคุยวันนี้ โอ้โห เป็นหนึ่งเรื่องที่แอมว่าใกล้ตัวมากๆ แล้วก็มีข้อควรที่ระวังที่เราเองนะคะ ควรต้องปฏิบัติตามนั่นคือเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมีความเสี่ยงเท่ากัน รายละเอียดจะมีอะไรแล้วก็มีการตรวจยังไงบ้างรวมไปถึงการดูแลเพื่อเป็นการป้องกันไม่เกิดต้องดูแลยังไงตอนนี้ค่ะแอมอยู่กับคุณนิพาวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามนิดนึง
ค่ะ
ปัจจุบันมีเกิดขึ้นเยอะไหมคะ
เกิดได้บ่อยนะคะ โดยเฉพาะพฤติกรรมการทำงานในช่วงนี้นะคะ
อืม ค่ะ
มีการแบบนั่งทำงานในออฟฟิศหรือว่าการนั่งประชุม
อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะส่งเสริมให้เกิดภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้การตรวจค่ะเราจะมีวิธีการหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรในการตรวจยากไหมคะ
อุปกรณ์นะคะก็ไม่ได้พิเศษหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีความซับซ้อนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกระป๋องหรือว่าภาชนะเก็บปัสสาวะนะคะ ก็จะมี2แบบ
อ่า ค่ะ
ตัวนี้เป็นกระป๋องเป็นภาชนะที่แห้งแล้วก็สะอาดนะคะ ใช้ในการเก็บปัสสาวะเพื่อ
อืม
ไปวิเคราะห์ปัสสาวะทั่วไปนะคะ
ค่ะ
หรือว่าที่เขาเรียกว่า urine analysis หรือเรียกย่อๆว่า UA ค่ะ สำหรับกระป๋องสีแดงตัวนี้จะเป็นกระป๋องที่ปราศจากเชื้อนะคะ
อ๋อ
เอาไว้เก็บปัสสาวะส่งตรวจเพาะเชื้อค่ะ
ค่ะ
หรือว่า urine culture ค่ะ
อื ม
ผู้ที่สงสัยภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะค่ะ
ค่ะ
ใช้เพียงกระป๋องนี้เท่านั้น
อ๋อ
ก็เพียงพอในเคสทั่วไปอะค่ะ
โอเค
ก็คือเป็นการตรวจวิเคราะห์น้ำปัสสาวะทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวิธีการตรวจเนี่ยก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างของผู้ป่วย หรือว่าผู้ที่สงสัยภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ค่ะ
ไปตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ วิธีการตรวจก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือเราล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะล้างมือก่อน
อ่าล้างมือให้สะอาด
หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงบริเวณรูเปิดของท่อปัสสาวะด้านนอก บริเวณทวารหนักค่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโรคที่อยู่บริเวณนั้น
ค่ะ อืม
ซึ่งมันจะทำให้ผลของการวิเคราะห์ หรือว่าการแปลผลมันคลาดเคลื่อนได้
อื
ค่ะ
ม
หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่สงสัยนะคะ ก็คือแนะนำให้ปัสสาวะในช่วงแรกทิ้งไปก่อนเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ อ่าช่วงแรกนะคุณผู้ชมทิ้งไปก่อน
ใช่ค่ะ ทิ้งไปก่อนสักเล็กน้อยนะคะหลังจากนั้นปัสสาวะช่วงกลางหรือว่าช่วงต่อมาก็ปัสสาวะใส่ในภาชนะได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วใช้เวลาในการส่งไปตรวจกว่าจะทราบผลนานไหมคะ
โดยทั่วไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็จะทราบผลแล้วค่ะ
คน
โดยทั่วไปอะค่ะ คุณหมอเนี่ยเขาก็จะถ้าเกิดวินิจฉัยแล้วนะคะ ว่าเป็นภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบคุณหมอก็จะสั่งเป็นยาปฏิชีวนะ
อืม
หรือยาแอนติไบโอติกให้คนไข้กลับไปทานต่อที่บ้านนะคะ แต่ในเคสหืนักๆที่คุณแอมถามนะคะ
อ ม ค่ะ
ก็หรือว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะจำเป็นต้องนอนในโรงพยาบาลนะคะ
อือฮึ อ๋อ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะให้ยาปฏิชีวนะฉีดเข้าทางเส้นเลือดอะค่ะค่ะ ในกรณีที่คนไข้เป็นหนักนะคะ หรือว่าผู้ป่วยมีอาการหรือมีภาวะแทรกซ้อน
อือฮึ
คุณหมอก็จะให้นอนโรงพยาบาลเพื่อที่จะฉีดยาเข้าทางหลอดเลือดดำวิธีนี้ก็จะให้ประมาณ
อืม
7-14 วันค่ะ
อื
ขึ้นอยู่กับความหนักเบาหรือว่าการติดเชื้อ
ม
ของคนไข้นั้นๆด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าในเคสที่รุนแรงกว่านี้ค่ะ อาจจะมีภาวะ ติดเชื้อรุนแรงติดเชื้อซ้ำ
อือฮึ
ย้อนกลับขึ้นไปทางเดินปัสสาวะส่วนบนอาจจะเกิด
โห
กรวยไตอักเสบหรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดอันนี้ก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนานแล้วก็ยาที่ให้ก็อาจจะมากกว่า1ชนิดมากกว่า1ตัวด้วยค่ะ
วันนี้แอมเองค่ะก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณนิภาวรรณมากๆเลยที่มาให้ข้อมูลแถมนะคะแอมเองก็ได้รับเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปดูแลตัวเองต่อเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานด้วยหลายๆอย่างบางครั้งเราอาจจะเผลอเลอนะคะประมาทไม่ดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆค่ะเอาล่ะในช่วงนี้ขอขอบคุณนะคะคุณนิภาวรรณมากๆขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะไปตามช่วงต่อไปของรายการ Rama Variety กันต่อกับพี่ดาวเลยค่ะ
พาไปดูอุปกรณ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมนะคะกับอาจารย์นกอีกเช่นเคยเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบแต่ทีนี้เนี่ยขออนุญาตขยายผลเพิ่มไปอีกเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นไปในถึงระดับหนึ่งเราจะสามารถมีโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีได้ค่ะถ้าเกิดว่า เป็นการอักเสบติดเชื้อตอนแรกๆแล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีแล้วก็ทันเวลามันก็จะมีเชื้อโรคมันก็จะมีความเก่งเนาะมันจะปรับตัวมันมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วมันก็จะ
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
ทำร้ายอวัยวะเราได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็โอกาสของการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นไปไปถึงอาจจะไปถึงไตถึงอะไรพวกนี้ค่ะมันก็กระจายไปคนไข้ก็อาจจะเป็นกรวยไตอักเสบเนื้อไตก็อาจจะทำงานไม่ได้แล้วคือไตมันทำหน้าที่สำคัญในการขับของเสียอะไรพวกนี้
อุ้ย อืม ค่ะ
พอไตทำงานไม่ได้ร่างกายก็ขับของเสียไม่ได้บางคนบางครั้งบางคราวมันเป็นเยอะก็อาจจะถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไตวายหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมี ลักษณะของการที่ไตทำงานไม่ได้อะมันขับของเสียไม่ได้ของเสียข้างก็อาจจะเกิดภาวะของ
อืม ตัวบวมอะไรต่าง
ตัวบวม ซึมสับสนคลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้ค่ะ
ๆหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้ด้วย
ใช่ที่อาจจะเห็นเสียชีวิตได้ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องใส่ใจโอเคต่อไปเราจะไม่กลั้นมันแหละ <laughs> โอเคมีอีกหนึ่งอย่างที่เรามักจะได้ยินควบคู่กับคำว่ากระเพาะปัสสาวะเสมอนั่นก็คือนิ่วในกระเพาะปัสสาวะอันนี้คืออะไรคะอาจารย์
นิ่วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการตกผลึกของสารที่มันอยู่ในน้ำกับน้ำปัสสาวะค่ะคือปกติแล้วเนี่ยน้ำปัสสาวะเนี่ยมันก็จะสามารถละลายผลึกต่างๆสิ่งที่เรากินเข้าไปนั่นแหละ
อ่า
นะคะมันก็จะละลายได้
แล้วก็ขับออกมา
ใช่แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีสารนั้นเยอะๆหรือร่างกายไม่สามารถที่จะจัดการได้กินน้ำน้อย มัน ส่วนผสมหรือว่าความเข้มข้นของสารอ่ะมันเกินจุดอิ่มตัว
มันก็จะเกาะตัวกัน
มันก็จะเริ่มเกาะกลุ่มกันแล้วมันก็กลายเป็นก้อนอยู่ในกระเพาะปัสสาวะหรือว่าในระบบอื่นๆของทางเดินปัสสาวะเนี้ยก็เป็นได้นะคะ
อืม
แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะมาอุดกั้นทำให้ตัวทางเดินปัสสาวะทำให้น้ำปัสสาวะเนี่ยไม่สามารถที่จะขับถ่ายออกได้อะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
บางครั้งบางคราวก้อนนิ่วเองมันก็อาจจะไปคลูดไปอะไรตามกระเพาะปัสสาวะแต่มันก็อาจจะมีรอยทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มมากขึ้น
อุ๊ยคำว่าครูดกับคำว่ามีรอยนี่คือแบบฟังแล้วขนลุกอะ
แต่โอกาสมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันสามารถทำให้ส่งเสริมให้เกิดกันและกันได้ทั้งกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ส่งผลให้เกิดนิ่วได้ไอตัวนิ่วเองก็อาจจะส่งผลให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ เป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้อง
ใช่ค่ะ <laughs> เขาบางทีเขาจะมาด้วยกัน
<laughs> แล้วเวลาถ้าสมมติว่าเราเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเขารักษากันยังไงอะคะอาจารย์
นิ่วเนี่ยถ้าเกิดว่าก้อนนิ่วมันไม่ใหญ่ ก็
อืม
คุณหมอก็จะแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าตัวก้อนนิ่วมันก็จะถูกขับออกมาทางท่อปัสสาวะได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่เกินแล้วมันไปอุดตันอุดกั้นเขาก็จะต้องมีการสลายนิ่ว
โอ้ ยังไงคะ
เจาะคุณหมอเขาก็จะมีอุปกรณ์ค่ะเจาะเข้าไปแล้วก็แบบสลายนิ่วให้มันเป็นผงแล้วก็แบบค่อยล้างออกหรืออะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งบางคราว
เจาะ โทษนะคะเจาะทางไหนคะ
ทางท้อง
อ๋อโอเค
ก็ไม่ใช่ค่ะก็อยู่ที่ว่าตำแหน่งนิ่วมันอยู่ตรงไหนถ้าอยู่แถวไตหรืออะไรก็อาจจะเจาะตรงไตแล้วก็
โอ้ย อืม
shock wave อะไรลงไปแล้วก็ทำให้มันเป็นผุยผงลงแล้วก็ล้างออกมา
อ
บางทีเขาก็
ืม
ไปกระเทาะให้มันแตกก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีวิธีการหลายๆวิธีค่ะแต่มันก็จะเป็นวิธีที่เราจะต้องเจ็บตัว
อืม อ่า
ถ้าป้องกันได้ก็จะดี
อืมอืมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะค่ะเขาจะมีสัญญาณเตือนอะไรก่อนไหมคะว่าอันเนี้ยไม่ปกติแล้วนะ
หนึ่งเลย <laughs> เจ้าตัวจะรู้ว่าตัวเองมีพฤติกรรมยังไง
อ่า <laughs> เจ้าตัวจะรู้ว่า
ใช่
อยู่ใช้ชีวิตยังไงอยู่
ใช่ตัวเองจะรู้ว่ามีพฤติกรรมยังไงแล้วเราก็จะเริ่มปัสสาวะแบบแสบขัดแบบไม่สุขสบายตรงท้องน้อยตรงอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> เหมือนฉี่ออกไปแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอยู่ในท้อง
ใช่ ฉี่ไม่สุด ใช่ไม่สุดแล้วก็เวลาที่ไปปัสสาวะเนี่ยมันจะมีความปวดแสบแบบแสบ
อื
เวลาปัสสาวะจะมีความรู้สึกแสบรู้สึกไม่สุขสบายอะไรพวกนี้ค่ะ
ม ค่ะ อืมอันนี้ก็เป็นสัญญาณเริ่มต้น
ใช่แล้วปัสสาวะก็เริ่มมีกลิ่นเราจะรู้เลย
อืม
เพราะว่าเดิมเราจะจำกลิ่นปัสสาวะตัวเองได้ใช่ไหมก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ความรุนแรงมันมีถึงระดับไหนบ้างคะอาจารย์ของการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ความรุนแรงก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ที่เป็นภาวะแทรกซ้อนนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้รักษาอย่างถูกต้องในระยะต้นมันติดเชื้อซ้ำบ่อยๆอะไรพวกนี้มีการดื้อยาเกิดขึ้น
อืม อ๋อ อ่า
ไอความซับซ้อนในการติดเชื้อมันก็สูงขึ้นสุดท้ายแล้ว
เออ
การติดเชื้อนั้นมันก็กระจายไปไต แล้วก็อาจจะกระจายไปที่กระแสเลือดได้
ถ้าอย่างนั้นมีคำแนะนำอะไรให้คุณผู้ชมไหมเพราะว่าเอาจริงๆนะคนกรุงเทพก็น่าสงสารตรงที่ว่าเรารถติดกันแบบตอนเช้าไปทำงานก็ติดสักชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงตอนเย็นกลับบ้านก็กลับพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
บางทีมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราควรจะต้องทำยังไงบ้าง
อืม ก็มันก็ต้องปรับพฤติกรรมอะนะคะก็คือทำให้ได้ดีที่สุดเนาะ
อืม
<laughs> คือ
หรือพกข้าวฝอยลอย
ดื่ม ใช่คือทำให้ได้ดีที่สุดว่าอ่ะดื่มน้ำเยอะๆแหละมันจะได้ช่วยขับ
อ่า
เชื้อโรคออกช่วยเจือจางเชื้อโรค
อ่า
ไม่กลั้นปัสสาวะคือ ถ้าเกิดว่ามันคือบางครั้งมาขับรถมันติดจริงมันไปไม่ได้อะ
อ่า
แวะได้ไหมหรืออะไรได้หรือเปล่าหรืออาจจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือถ้าเป็นรถส่วนตัวเนาะอะไรเงี้ยก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของการทำความสะอาดอย่างที่บอกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อ่า คอมฟอร์ตร้อยหน่อย อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะละเลยไปก็คือ การมีเพศสัมพันธ์
อืมอืม
เปลี่ยนคู่นอนบ่อยไม่ใช้ถุงยางอนามัยแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้ทำความสะอาดไม่ลุกไปฉี่แล้วก็ไม่ล้างทำความสะอาดอะไรเงี้ยมันจะมีเชื้อโรคอะไรอยู่แถวๆนั้น
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ เขาก็จะมีการแนะนำว่าหลังก่อนและหลังมีเพศสัมพันธ์เนาะควรจะทำความสะอาดแล้วก็ปัสสาวะอะไรให้เรียบร้อยมันก็จะช่วยลดได้ค่ะ
ทำความสะอาด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถพัฒนาไปสู่กระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วถ้ามันเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็สามารถพัฒนาไปสู่โรคไต
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดเชื้อกระแสเลือดใดๆด้วยวันนี้เรียกว่าได้รับความรู้เยอะมากๆนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เราไม่ควรมองข้ามมากจริงๆขอบคุณอาจารย์นกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดี
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะรถติดแต่มันก็สามารถเป็นข้ออ้างได้ประมาณนึงแหละแต่ว่าเราอาจจะต้องเผื่อเวลาแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยปัญหาจากพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆของเรามันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตก็ได้ค่ะและคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการของเรากับ Rama Variety ได้ใหม่นะคะกับ EP หน้าของเราทางช่อง True Vision 42 แบบนี้หรือว่าจะเป็นทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของดาวแล้วก็อาจารย์นกแล้วเราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ